ฉากเล่าเรื่อง สมิงพรานมั่น พรานมั่นเดินล่าสัตว์เข้าไปในป่าลึก แล้วเขาก็ต้องตกใจ เมื่อได้ยินเสียงของเสือที่คำรามก้องผืนป่าแบบผิดธรรมชาติ เขาพบเห็นรอยเท้าของเสือขนาดใหญ่ รอยเท้านั่นหายไปกลางทางอย่างลึกลับ พรานมั่นพบรอยเลือดเป็นทางยาวไปยังพื้นที่หมู่บ้านเก่า ในบ้านหลังหนึ่ง มีรอยกรงเล็บขนาดใหญ่ ชาวบ้านหายไปอย่างไร้ร่องรอย พรานมั่นจำได้ว่าที่จริงแล้วหมู่บ้านแห่งนี้คือประตูสู่มิติไปเมืองลับแล พรานมั่นกลับออกจากป่า แต่กลับพบว่าเวลาได้ผ่านไปเป็นปีแล้ว เขาจึงไปถามยายคำ ยายคำได้เล่าเรื่องของเขาและเรื่องเสือสมิงที่ได้เกิดขึ้น ยายคำได้เตือนว่าเสือตัวนี้ไม่ใช่เสือธรรมดา ถ้าหากคิดจะเข้าไปให้คิดดีๆ พรานมั่นเลือกเข้าไปที่นั่นอีกครั้ง เมื่อไปถึงเขาเริ่มได้ยินเสียงจากต้นไม้รอบตัว เหมือนมีบางสิ่งบางอย่างคอยจับตามองดูเขาอยู่ จนในที่สุดเขาได้พบกับเงาของชายลึกลับในที่มืด พรานมั่นต้องสะดุดตกใจกับร่างชายแปลกหน้า เมื่อจ้องมองใกล้ๆ ดวงตาอีกฝ่ายเปล่งแสงสีเหลือง ก่อนที่ร่างนั้นจะกลายเป็นเสือสมิง แล้วได้คำรามใส่เขา พรานมั่นได้ใช้ยันอาคมที่ได้จากยายคำต่อสู้กับเสือสมิง แต่พลังของมันแข็งแกร่งเกินไป เขาต้องหาวิธีหลอกล่อเพื่อให้มันตายลงให้ได้ด้วยวิธีอย่างอื่น เมื่อเป็นเช่นนั้น พรานมั่นหลบหนีขึ้นไปอยู่บนหน้าผา หาทางใช้สิ่งรอบตัวให้เป็นประโยชน์ แล้วสร้างกับดักสุดท้ายนี้เอาไว้กำจัดเสือสมิงตัวนั้น กับดักสุดท้ายที่พรานมั่นใช้นั้นมีผลสามารถดักเสือสมิงจนพลาดตกลงไปในหลุมหนามพร้อมร่ายเวทมนต์สะกดวิญญาณก่อนที่มันจะหมดแรงและร่างสลายหายไป ตำนานเสือสมิงนี้สอนให้ระวังสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายในคนอย่าหลงเชื่อเพียงเพราะรูปลักษณ์ภายนอกและอาคมใดๆก็ย่อมพ่ายแพ้ให้กับจิตใจที่แน่วแน่ของตัวเรา ฉากเล่าเรื่อง